ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาซ้อมเพลงบ้านเกิดเมืองนอนครับของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ นะซึ่งประกอบไปด้วยพี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องชาวมอญพี่น้องชาวกะเหรี่ยง พี่น้อง ไทยยองนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นการแสดงออกถึงความ ปกป้องนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับวันนี้เป็นการซ้อมนะฮะพรุ่งนี้จะมีการถ่ายทำจริงนะครับเราก็เลย อยากจะตัดตรงเนี้ยมาให้ท่านได้ดูกันว่านี่คือพลังของแผ่นดินนี่คือพลังของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ ได้ออกมาแสดงถึงความจงรักภักดีแสดงออกถึงความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างนี้เนี่ย นะครับเราจะเห็นน้อยมาก แต่ตรงนี้นะฮะที่เกิดขึ้นมาได้ เนื่องจากว่าท่านสสสุธาประทีปณถลางสสภูเก็ตเขตหนึ่ง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ท่านได้ มีแนวความคิดที่จะทำเรื่องนี้ นั่นก็คือการรวมพลังของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ทั่วทุกชาติพันธุ์ในประเทศไทยให้เป็นหนึ่งเดียวร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ตามนะฮะเหนือใต้ออกตกนะครับ ที่มีพี่น้องชาติพันธุ์อาศัยอยู่นั้นนะครับ เราได้มีการแสดงออกกันถึงเรื่องของพลังความรักความสามัคคีที่จะเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับนี่คือตัวอย่างนะในการซ้อมในวันนี้ นะครับแล้วหลังจากนี้นะครับท่านจะได้เห็นเวอร์ชั่นเพลงบ้านเกิดเมืองนอน เป็นเวอร์ชั่นของกลุ่มชาติพันธุ์ครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา พวกเราล้นพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นจงกันยินดีเปรมปีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองคงประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเข็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ตอนนั้นเคยแฉกฉานข้ามเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ รวบรวมชาวไทยรวมเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาโดยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยลงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยลงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน